ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่ 69 ตอน นางผู้มาทีหลัง หรือจะไปสู้สายสัมพันธ์หลายปีของบุรุษทั้งสอง เกือบสองชั่วยามที่ไปเหอใช้เวลาในการทูลเชิญเสด็จองค์หญิงใหญ่ที่เพิ่งพบหน้าเพื่อกลับมายังโรงเตี๊ยมแห่งเดิมอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะการเดินทางนั่นลำบากจากการต้องหลบซ่อน แต่เพราะฉู่เจียวซินนั้นถือตัวอยู่มาก ไม่ยอมกลับไปอีกครั้ง เพราะโอหยางเฟยหลงเพิ่งออกปากไล่นาง ไปเหอพอจะคุ้นเคยกับสตรีเช่นนี้อยู่บ้าง จึงทูลเชิญซ้ำเพียงสามรอบ แล้วก็เดินหนีออกมา โดยไม่สนใจสตรีเอาแต่ใจด้านหลัง ซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ที่เรียกร้องความสนใจขัดใจ และยอมกลับมาที่โรงเตี๊ยมแห่งเดิมในที่สุด เปิ่นกงคิดว่านี่เป็นเรื่องภายใน ทันทีที่พบหน้ากันอีกครั้ง ฉู่เจียวซินก็รู้สึกผิดคาด เพราะนางคิดว่าโอหยางเฟยหลงเชิญนางมาที่นี่อีกครั้ง เพื่อจะตอบรับข้อเสนอเรื่องการสมรสเพื่อยุติสงคราม นอกจากจะไม่ตกลงเรื่องแต่งงานแล้ว โอหยางเฟยหลงยังบอกแก่องค์หญิงใหญ่แห่งต้าชูอีกว่า เรื่องสมรสนั้นขึ้นอยู่กับคุณหนูรองตระกูลไป เจ้าของร่างบอบบางที่บัดนี้นั่งอยู่เคียงข้างร่างสูง ไป๋อวี้ยิ้มรับ แล้วกล่าวอย่างอ่อนหวานว่า ให้การสมรสนี้เป็นทางออกกรณีสุดท้าย ฉู่เจียวซินถูกขัดใจอีกครั้ง จึงตั้งท่าจะกลับวัง แต่ก็ถูกรั้งไว้ด้วยหัวข้อสนทนาใหม่ที่โอหยางเฟยหลงเอ่ยถึงสถานการณ์ของวังหลวงของนางในตอนนี้ แต่ฉู่เจียวซินกลับไม่ยอมบอก เจ้าคงไม่คิดว่าเปิ่นหวางโง่ โอหยางเฟยหลงวางสายตาไว้ที่ถ้วยชาในมือ ไม่สนใจองค์หญิงใหญ่ที่กำลังแสดงสีหน้าหนักใจแม้แต่น้อย โอหยางเฟยหลงไม่ใช่คนโง่ การที่ฉู่เจียวซินเสนอเรื่องสมรสขึ้นมา ใช่ว่าเขาจะนึกไม่ออกว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร และนางก็รู้ดีว่าบุรุษผู้นี้ฉลาดล้ำเพียงใด เพียงแต่ก่อนหน้าที่พบกัน เขาไม่เคยกล่าวถึงเรื่องนี้ เพียงมองดูอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้ฉวยโอกาสลงมือใดๆ แต่ในวันนี้กลับต่างออกไป แม่ทัพใหญ่แห่งต้าหยางกำลังต้องการสนทนากับนางในเรื่องที่พยายามปกปิดไว้ให้เงียบที่สุด เสด็จพ่อ ประชวร ออกว่าราชการไม่ได้หลังจากมีพระราชโองการ ให้โจมตีกองทัพต้าหยางครั้งล่าสุด เรื่องนี้เปิ่นหวางรู้แล้ว โอหยางเฟยหลงวางถ้วยชาและมองใบหน้าของคู่สนทนา เปิ่นกงคิดว่ามันแปลกเกินไป พอจะขอเข้าเฝ้าเสด็จพ่อ แต่ไม่สำเร็จ แล้วฮองเฮาล่ะเพคะ เป็นไป๋อวี้ที่ถามขึ้นมา ชูเจียวซินตวัดตามมองสตรีอีกคนในห้องด้วยสายตาเรียบนิ่ง แฝงแววไม่พอใจ ไป๋อวี้สบตาของสตรีสูงศักดิ์ตรงหน้า อย่างไม่เกรงกลัว ไม่นอบน้อม แต่ก็ไม่เย่อหยิ่ง เสด็จแม่เฝ้าอาการของเสด็จพ่อด้วยพระองค์เอง ทั้งยังออกคำสั่งห้ามผู้ใดเข้าเฝ้า จนป่านนี้เปิ่นกงยังไม่พบพระพักตร์ของทั้งสองพระองค์เลย อาจจะเพราะพระอาการนั้นติดต่อได้ง่ายหรือไม่พะยะค่ะ ไปเหอ พึมพำเบาๆ เป็นไปได้ ชูเจียวซินขมวดคิ้ว แต่เปิ่นกงไม่วางใจ ทรงว่าราชการไม่ได้เกือบหนึ่งปักแล้ว เช่นนั้นหรือ เป็นเช่นนั้นเพคะ ฉูเจียวซินตอบโอหยางเฟยหลง แล้วขยายความต่อ3 วันแรกที่ประชวร เสด็จแม่ให้หยุดการประชุมเช้าไปก่อน เพื่อรอดูพระอาการ แต่การว่าราชการหยุดชะงักนานไม่ได้ ยิ่งภาวะสงครามเช่นนี้เสด็จย่าจึงเป็นผู้ว่าราชการแทนในตอนนี้เพคะ เสด็จย่าขององค์หญิงผู้นี้คงหนีไม่พ้นไทเฮาของต้าฉู่ ซึ่งเป็นแคว้นที่ค่อนข้างให้อิสระกับสตรีพร้อมๆกับให้เกียรติพวกนางในเวลาเดียวกัน การที่ฉู่เจียวซินที่เป็นถึงองค์หญิงใหญ่ของแคว้นกลับเดินทางไปมีเรื่องกับนางได้ถึงต้าหยางนั้น ถือเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกับการที่ไทเฮาขึ้นว่าราชการแทนฮ่องเต้ เรื่องเช่นนี้สำหรับต้าฉู่แล้ว ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่ไม่ได้เคร่งครัดถึงขั้นห้ามเด็ดขาด สำหรับฮ่องเต้ พระองค์นี้ช่วง10 ปีให้หลังนี้ มีอยู่หลายครั้งที่ฮองเฮาหรือไทเฮาทรงว่าราชการให้เพราะประชวร แต่ครั้งนี้ต่างออกไปตรงที่ ระยะเวลาในการประชวรของฮ่องเต้นั้นยาวนานกว่าปกติ ทั้งยังอยู่ในภาวะสงคราม ไป๋อวี้เชื่อว่าเหล่าขุนนางไม่อาจอยู่เฉยได้นานนัก แล้วเหล่าขุนนางว่าอย่างไร โอหยางเฟยหลงถามในสิ่งที่ไป๋อวี้กำลังคิด ยังไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวเพคะ พระสนมคนอื่นๆล่ะ ยังสงบอยู่ สงบได้อีกไม่นานหรอกเพคะ ทุกสายตามองมาที่ผู้พูด ไป๋อวี้เองก็ยิ้มแย้ม ปกติไร้ซึ่งอาการประหม่าเมื่อต้องตกเป็นเป้าสายตาในสถานการณ์เคร่งเครียด บ้านเมืองที่ขาดฮ่องเต้ก็ยังมีขุนนางและทหารดูแล แต่วังหลังที่ขาดฮองเฮาเชื่อว่าสงบได้ไม่นานแน่นอนเพคะ ยิ่งฮองเฮาและฮ่องเต้ประทับอยู่ด้วยกันเช่นนี้ อีกไม่นานความริษยาก็จะก่อพายุขึ้น นางกำลังใบ้ให้ฉูเจียวซินรู้ว่านอกจากศึกนอกแล้ว ตาฉูในตอนนี้กำลังจะต้องรับมือกับศึกในที่กำลังจะก่อตัวขึ้น แต่จะเริ่มจากฝ่ายใดก่อน ไป๋อวี้ต้องรอดูต่อไป ไม่ว่าพายุนี้จะมาจากฝั่งขุนนาง หรือเหล่านางสนมก่อน แต่จุดประสงค์เพียงอย่างเดียวนั้นคือ การผลัดบัลลังก์ คนทั้งสี่พูดคุยกันอยู่นานจนเกือบมืดค่ำก่อนที่ฉูเจียวซินจะกลับไปที่วังเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย แม้นางจะฝึกตนอยู่นอกเมืองหลวงอยู่นาน แต่เมื่อกลับมาอยู่ในตำแหน่งของเชื้อพระวงศ์แล้ว นางไม่อาจทำสิ่งใดตามใจได้มากนัก ยิ่งเวลาเช่นนี้ การกระทำที่ผิดแปลกไปย่อมเป็นที่จับตามอง เพราะนางรู้ดีว่าไม่ใช่แค่นางที่รู้สึกแปลกๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้ แม้แต่โอหยางเฟยหลงยังรับรู้ ทั้งยังสืบข่าวได้อย่างละเอียด จนแทบไม่ต้องให้นางบอกเล่าเรื่องใดมาก แล้วมีหรือที่เหล่าขุนนางชั้นสูงทั้งหลายจะไม่ระวังตัว ไม่ขุนนางก็นางสนมเช่นนั้นหรือ โอหยางเฟยหลงเอ่ยขึ้นมา เมื่อฉูเจียวซินออกจากห้องไปเรียบร้อยแล้ว ดวงตามังกรจับจ้องมาที่ไป๋อวี้ด้วยแววตาจริงจัง ไป๋อวี้สบตากับบุรุษตรงหน้า แล้วอดนึกถึงครั้งที่ช่วยเหลือชาวบ้านจากโรคระบาดไม่ได้ หากเป็นเรื่องงานเขามักจะจริงจัง ภายใต้ท่าทางนิ่งเฉยเป็นเช่นนี้ไม่เปลี่ยน แต่ที่เปลี่ยนไปกลับเป็นความรู้สึกของนาง เพคะ ไป๋อวี้ปัดเรื่องน่าอายออกจากหัว แล้วพยักหน้าพูดคุยอย่างจริงจัง ถ้าหม่อมฉันเดาไม่ผิด สเต็ปต่อไป เอ้ย ขั้นตอนต่อไป จะต้องมีความวุ่นวายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อให้คนที่อยู่เบื้องหลังได้เคลื่อนไหวเข้าหาเป้าหมายที่ต้องการ เพราะซีรีส์ที่เล่นรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยดูผ่านจอ พอทำให้ไป๋อวี้ได้คาดเดาว่านางสามารถคาดเดาต่างๆนานาตามที่พอรู้จากโลกเก่า ถึงกับเผลอหลุดคำแปลกประหลาดสำหรับยุคนี้ต่อหน้าโอหยางเฟยหลงและไปเหอ จะทรงช่วยนางหรือเพคะ ไป๋อวี้ถามผู้ตัดสินใจสูงสุดในห้องนี้ ซึ่งไปเหอเองก็สงสัยเช่นเดียวกับน้องสาว ซึ่งหากมีการสมรสขึ้นจริง บางสิ่งอาจจะดีขึ้นก็ได้ เพราะระหว่างต้าหยางและต้าฉู่ล้วนใช้การสมรสเป็นหลักในการเชื่อมสัมพันธ์ แต่หากว่าใช้วิธีนั้น สตรีที่กำเนิดจากฮองเฮา ย่อมต้องเป็นชูเจียวซินที่จะแต่งเข้ามา เพราะต้าหยางไม่มีองค์หญิง พระองค์ไหนที่เกิดจากฮองเฮา ราชวงศ์โอหยางมีเพียงโอรสที่เกิดจากฮองเฮา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเขา จะช่วยหรือไม่นั้น เปิ่นหวางต้องตกลงกับองค์ชายรองผู้นั้นเสียก่อน ตกลงกับชูเจ้าหลานเช่นนั้นหรือ คงไม่ได้หมายถึง ไปเหอเอ่ยขึ้นมา เหมือนว่ารู้ใจโอหยางเฟยหลงอยู่แล้ว ใช่ ไม่ต้องรอให้คนถามจนจบ แต่เจ้าของความคิดก็พยักหน้ายอมรับเสียก่อน ไป๋อวี้มองบุรุษทั้งสองที่เอ่ยออกมาเพียงคำครึ่งคำ ก็พยักหน้าเข้าใจกันไปเสียหมด ร่างบางถอนหายใจ ไม่ใช่ว่าไป๋อวี้ไม่เข้าใจในความคิดของโอหยางเฟยหลง แต่นางสงสารตัวเองเสียมากกว่า นางลืมไปได้อย่างไรว่า ท่านแม่ทัพใหญ่และรองแม่ทัพ ทั้งสองนี้มีความหยินหยางมากเพียงใด นางผู้มาทีหลังหรือจะไปสู้ สายสัมพันธ์ร่วมเป็นร่วมตายหลายปีของบุรุษทั้งสอง นางควรหนักใจหรือไม่นะ3 วันผ่านไปในขณะที่โอหยางเฟยหลงกำลังอยู่ในช่วงตกลงบางอย่างกับชูเจ้าหรานผ่านจดหมายมนตราที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและยังหาข้อตกลงไม่ได้ ข่าวลับจากวังหลวงของต้าฉู่ก็เรียกความสนใจของพวกนางได้เป็นอย่างดี เต๋อเฟยไปร้องห่มร้องไห้ขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้พะยะค่ะ แต่ถูกฮองเฮาปฏิเสธ นางร่ำไห้อยู่ที่นั่นอยู่2 วันจนล้มป่วย วันนี้เรื่องถึงหูของท่านเสนาบดีที่เป็นบิดาของเต๋อเฟยแล้วพะยะค่ะ โอหยางเฟยหลงโบกมือหนึ่งครั้ง สายลับผู้แจ้งข่าวก็หายตัวไปกับความมืดของมุมห้อง ยิ่งเวลามืดค่ำเช่นนี้ ยิ่งง่ายต่อการเคลื่อนไหวในความมืด ไป๋อวี้มองการเคลื่อนไหวนี้อย่างสนใจ นางอยากทำได้บ้าง จะจ้องคนของเปิ่นหวางอีกนานหรือไม่ เพคะ ไป๋อวี้หันกลับมามองคนหน้านิ่งอย่างงุนงง โอหยางเฟยหลงถอนหายใจ เจ้าไปได้ คล้ายว่าไม่ได้กล่าวกับนาง ไป๋อวี้จึงหันไปมองมุมห้องอีกครั้ง ก็พบว่าสายลับเมื่อครู่ก้าวออกจากความมืด อ้าว ยังไม่ไปหรอกหรือ นางก็คิดว่าหายไปตามความมืดได้ เหมือนในหนังเสียอีก กระหม่อมทูลลาพะยะค่ะ สิ้นเสียงผู้พูด ร่างของบุรุษผู้นั้นก็หันกายไปเปิดประตู แล้วก้าวออกจากห้อง สวนทางกับไปเหอพอดี อ้าว ง่ายดายเช่นนี้เลยหรือ อี้เอ๋อ เจ้าเป็นอันใด ไปเหอมองใบหน้างดงามของน้องสาว ที่บัดนี้เบ้ริมฝีปากลงอย่างขัดใจ ไม่เห็นเท่เลย ไป๋อวี้พึมพำโดยไม่รู้ว่าผู้ฟังทั้งสองในห้องไม่เข้าใจในความหมายของนางนัก ทว่านางก็ไม่ได้สนใจจะอธิบายเพิ่มเติม แต่เลือกที่จะถามเสียมากกว่า ปกติแล้วสายลับของพระองค์ไม่หายตัวไปกับความมืดหรือเพคะ โอหยางเฟยหลงชะงักแวบหนึ่ง ก่อนจะกระแอมหนึ่งครั้ง แล้วอธิบายให้คนตัวเล็กฟัง เขาทำได้ แต่ต้องทำในจังหวะที่เหมาะสม และนอกจากองครักษ์เงาของเปิ่นหวางแล้ว ไม่มีผู้ใดได้รับอนุญาตให้พรางตัว อาเจิ้นหรือเพคะ ไป๋อวี้ตาโตอย่างตื่นเต้น นางจำองครักษ์เงาของโอหยางเฟยหลงได้ เพราะเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่ง จำได้ว่านางติดเงินเขาอยู่ โอหยางเฟยหลงขมวดคิ้วหนัก เมื่อมองใบหน้างามที่ร่าเริงขึ้นมาทันที ที่กล่าวถึงบุรุษอีกคน ปกติแล้วองครักษ์เงานั้นจะไม่ปรากฏตัวโดยง่าย การซ่อนตัวเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับหน้าที่ของพวกเขา แต่อาเจิ้นกลับถูกเจ้าจำได้ กระทั่งชื่อ เช่นนี้เปิ่นหวางคงต้องพิจารณาตำแหน่งใหม่ให้เขา ไป๋อวี้กระพริบตา นางจำอาเจิ้นได้เพราะนางติดหนี้คนผู้นี้ ครั้งที่ไปเดินในตลาดกับโอหยางเฟยหลง ส่วนนามของอาเจิ้นนางได้ยินมาจากปากของโอหยางเฟยหลงเอง บุรุษผู้นี้เคร่งครัดเกินไปหรือไม่ เอ๊ะ หรือไหน้ำส้มของเขาแตกอีกแล้วหรือ แกล้งหยอกหน่อยดีกว่า หากพระองค์ไม่ต้องการเขาแล้ว ยกให้เป็นองครักษ์ของหม่อมฉันดีหรือไม่เพคะ ไป๋อวี้ฉีกยิ้มจนตาปิด สองมือจับต้นแขนที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของโอหยางเฟยหลงอย่างลืมตัว เพราะเคยชินที่จะต้องออดอ้อนผู้ใด เปิ่นหวางยกให้เจ้าไปนานแล้ว <coughs> ประโยคพึมพำของโอหยางเฟยหลงถูกกลบด้วยเสียงกระแอมของไปเหอ ที่จับจ้องมาที่สองมือของไป๋อวี้อย่างตำหนิ คนเป็นน้องสาวเลิกสนใจบุรุษผู้อื่น แล้วหันไปยิ้มกับพี่ชาย พร้อมๆกับเก็บมือของตนอย่างนิ่งสงบ ไปเหอจิ้มหน้าผากน้องสาวทีหนึ่งก่อนปรับสีหน้าแล้วพูดกับโอหยางเฟยหลง กองกำลังลับกำลังเดินทางมาถึงแล้วพะยะค่ะ แล้วที่มีอยู่ล่ะ แทรกแซงไปตามวังหลวงหมดแล้วพะยะค่ะ แล้วข่าวจากวังหลวงล่ะ โอหยางเฟยหลงถามหาข่าวที่ทางเมืองหลวงส่งมาให้เขาเป็นประจำ ข่าวจากต้าหยางส่งมาว่าตอนนี้ไทจือประชวรหนักจากการหักโหมนำคนไปรวบรวมเสบียงส่งไปที่กองทัพ นอกจากนี้แล้วไม่มีสิ่งใดผิดปกติพะยะค่ะ แล้วฮองเฮาล่ะ โอหยางเฟยหลงถามต่อ เพราะดูจากท่าทางแล้วไปเหอไม่ได้พูดหมด เสด็จไปประทับที่วังบุรพา เพราะเฝ้าอาการประชวรด้วยพระองค์เองพะยะค่ะ ท่านแม่ทัพเวียล่ะ เรื่องอาวุธจากต้าฉู่ที่พบในจวนของตระกูลหวังของฮองเฮา ตอนนี้จัดการอย่างเงียบๆพะยะค่ะ ฮองเต้ทรงให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่อาจไล่สุนัขให้ไปจนตรอกได้ จึงยังไม่ลงพระอาญา รอให้พ้นสงครามนี้ไปก่อนพะยะค่ะ ไปเหอรายงานด้วยใบหน้าจริงจัง แต่ไปวี่แอบสังเกตเห็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่มุมปากของพี่ชายที่พยายามกลั้นมันไว้ ดวงตาหงเหลือบมองโอหยางเฟยหลงตามสายตาของไปเหอ ซึ่งโอหยางเฟยหลงเองก็ใบหน้าเรียบสนิทไม่มีสิ่งใดน่าขัน แต่พี่ชายของนางก็ยังไม่หยุดยิ้ม ไปวี่จึงมองบุรุษทั้งสองสนทนากันอย่างตั้งใจ แล้วเหล่าขุนนางอื่นล่ะ สงบดีพะยะค่ะ เหล่านางสนม ไทเฮาทรงควบคุมดูแลแทนฮองเฮาได้เป็นอย่างดีพะยะค่ะ แล้ววังรุ่ยอ๋องล่ะ โอหยางเฟยหลงยังคงถามต่อ ไปวี่มองคำถามที่ไม่น่าออกจากปากของโอหยางเฟยหลง ก่อนจะเข้าใจในที่สุด เรียบร้อยดีทุกประการพะยะค่ะ แม้จะถูกถามกี่ครั้ง แต่ไปเหอก็ไม่ได้หงุดหงิดใจ ทั้งยังยินดีตอบ เสียจนรอยยิ้มที่กลั้นเอาไว้เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วโอหยางเฟยหลงตั้งใจจะถามต่อ แล้วฮ่องเต้เล่าเจ้าคะ ไปอี้ถามแซ่คนโตๆที่ไม่ยอมถามถึงพี่ชายของตนเสียที มัวแต่อ้อมหน้า อ้อมหลังจนไม่สมกับเป็นทหารใจกล้าเลยแม้แต่น้อย คงเพราะว่าเป็นเรื่องของโอหยางหงเซียนสินะ ที่ทำให้โอหยางเฟยหลงหลุดมาดได้ ไปเหอเองก็คงรู้ จึงจงใจไม่ทูลรายงานทีเดียวจบ ฮ่องเต้ทรงพระเกษมสำราญดีวี่เอ๋อ ไปเหอหันมายักคิ้วให้กับน้องสาวอย่างถูกใจ ก่อนจะหันไปหาเจ้านายของตนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ทั้งยังตรัสถามท่านแม่ทัพใหญ่มาหนึ่งประโยคพะยะค่ะ ตรัสว่าโอหยางเฟยหลงถามรองแม่ทัพคู่กายทันที ทรงถามว่าไปวี่นั่งเงียบรอฟังคำถามทางไกลที่ส่งออกมาอย่างตั้งใจ โดยไม่รู้ตัวเลยว่าคำถามนั้นจะทำให้นางหน้าแดงแทนที่โอหยางเฟยหลงผู้ถูกถามโดยตรง ของขวัญที่ส่งมาให้ถูกใจท่านแม่ทัพใหญ่หรือไม่พะยะค่ะ <laughs> โอหยางเฟยหลง หัวเราะ <laughs> ไปเหอเองก็ไม่ต่างกันสำหรับไป๋อวี้แล้ว นางเกลียดความหยินหยาง เช้าวันต่อมา สายลับคนเดิมเข้ามารายงานโอหยางเฟยหลงทันทีที่พวกนางรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อย ซึ่งเป็นเวลาเพิ่งผ่านไปได้ไม่นานจากเหตุการณ์สำคัญที่มาแจ้งครั้งนี้ เสนาบดีของเต๋อเฟยขอเข้าพบฮ่องเต้ท่ามกลางการประชุม แต่ถูกไทเฮาปฏิเสธพะยะค่ะ จากนั้นขุนนางกลุ่มเดียวกับเสนาบดีผู้นั้น ก็ร้องเรียนเรื่องที่ลากยาวมาจนถึงเรื่องความไม่เหมาะสมของการว่าราชโองการของไทเฮาพะยะค่ะ เริ่มแล้วสินะ ขุนนางทั้งหมดพร้อมกันกดดันไม่ให้ไทเฮาออกมาว่าราชการแทน และต้องการเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ไทเฮาทรงระงับความวุ่นวายด้วยการสัญญาว่าจะไม่ว่าราชการแทน แต่ให้เข้าพบฮ่องเต้ไม่ได้ ฟังดูคล้ายกับเป็นการขัดแย้งกัน แต่พอคิดตามแล้ว นี่คืองิ้วที่ทุกฝ่ายสมานฉันท์กันชั่วคราว แล้วร่วมกันเล่นต่างหาก ฮ่องเต้ป่วย และไม่ต้องการให้ไทเฮาว่าราชการ แน่นอนว่าทางออกอีกทางหนึ่งก็คือ เป้าหมายของงิ้วที่ทุกฝั่งร่วมใจกันก็คือ สุดท้ายแล้วเหล่าขุนนางจะเรียกร้องให้แต่งตั้งรัชทายาทพะยะค่ะ ใช่แล้ว มันเหมือนกับในละคร ไม่มีผิด จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ตอนต่อไปค่ะ จะเป็นตอนที่ 70 แล้วค่ะ ชื่อตอนว่า เปิ่นหวางจะเป็นกบฏเอง ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะสนับสนุนช่องดินแดนนิยาย สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 5232122279 ค่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ